สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจักรวาลพุทธ ตำนานที่โลกไม่รู้ เวลาผ่านไป เราเรียนรู้ว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การไม่ทิ้งมันให้กับความโกรธหรือเศร้า แต่ทำให้มันกลายเป็นโอกาสในการทำสมาธิ และเข้าใจใจของเราเอง นั่นคือการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขและทุกข์เป็นเพียงช่วงเวลาในชีวิตของเรา ไม่มีอะไรที่จะยึดโยงเราไว้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วเกินคาด แต่ใจของเราสามารถพัฒนาความเข้าใจและสงบสติอารมณ์ได้ สิ่งสำคัญคือการเข้าใจความเปลี่ยนแปลงนี้ เรามีโอกาสในการฝึกฝนใจของเราให้แข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าจะในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือความสุขสบาย การฝึกสมาธิให้ดีทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น แม้ว่าโลกภายนอกจะพลุกพล่านทำให้ใจของเราสงบและเข้าใจ ธรรมะสอนว่าทุกอย่างมีความไม่เที่ยง เราไม่ควรจับติดอยู่กับความสุขหรือทุกข์ แต่ควรทำใจให้เป็นกลางและสงบ เมื่อเรารู้ว่าการเข้าใจมันเองคือความสำคัญ ใจของเราจะไม่หวั่นไหวหรือจับติดอยู่กับความสุขหรือทุกข์ การเป็นผู้รู้เท่าทันในทุกวินาทีทำให้เราเข้าใจและสงบ การเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิตทำให้ใจของเราไม่หวั่นไหว และมีพลังในการแก้ไขปัญหา ใจที่สงบและความเข้าใจทำให้เราเข้าใจและสงบในทุกสถานการณ์ เมื่อใจสงบเราจะเห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจน ความทุกข์ไม่ได้ทำลายเรา หากแต่เป็นครูสอนให้เข้าใจและยอมรับ เมื่อเข้าใจธรรมะ เราจะไม่พยายามแก้ไขปัญหาในทางตรง แต่กลับมาทบทวนเหตุการณ์ในใจว่าปัญหาเกิดจากอะไร ความไม่เที่ยงของชีวิตทำให้เราเข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เป็นธรรมชาติของชีวิต ใจที่สงบและความเข้าใจทำให้เราสงบในทุกสถานการณ์ เมื่อเราเรียนรู้ว่าความทุกข์ไม่ได้เป็นศัตรู แต่มันเป็นครูสอนเราต้องการอะไรในชีวิต เราจะสามารถรับมือกับความทุกข์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ธรรมะไม่สอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้เข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต ทำให้เราเข้าใจว่าการต่อต้านหรือหนีปัญหาไม่มีประโยชน์ การฝึกใจให้รู้เท่าทัน เป็นวิธีเดียวที่ทำให้เรามีพลังในการแก้ไขปัญหา เมื่อใจสงบและเข้าใจความเปลี่ยนแปลง ชีวิตก็ไม่ยากลำบาก ความไม่เที่ยงทำให้ใจไม่หวั่นไหว มีความสงบเรียบร้อย แต่ความสงบนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องปิดตาหนีปัญหา การอยู่กับทุกการเปลี่ยนแปลง ไม่เสียเวลาแก้ที่ผล แต่ไปเห็นเหตุในใจทำให้ใจไม่เปรียบเทียบ ลองคิดว่าการเดินทางผ่านชีวิตเหมือนการขับรถ ใจที่ไม่เปรียบเทียบ ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง มันจึงขับรถได้ด้วยความมั่นใจ เมื่อเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง จึงไม่ต้องลุ้นหรือหวั่นไหว การอยู่กับความเปลี่ยนแปลง คือการเรียนรู้ให้ใจยุติธรรม ไม่ยึดติดทำให้ใจสงบ เมื่อใจสงบและเข้าใจในความเปลี่ยนแปลง ชีวิตจะไม่ยากลำบาก แต่เป็นประสบการณ์ที่สอนให้เข้าใจถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ในวันที่ใจสติปัญญาเป็นเจ้าของ โลกจะเปลี่ยนจากพิษภัย เป็นพื้นที่ของความสงบ ความสุข และความเข้าใจ ทุกในชีวิตเหมือนแสงจันทร์ที่แผ่ประกายในคืนมืด เมื่อมองเห็นความเป็นไปตามธรรมชาติของเธอ เราจะไม่กลัวและสามารถยืนหยัดอยู่ร่วมกับเธอด้วยความสงบ ธรรมะไม่สอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้เข้าใจว่าปัญหานั้นมายังใจเราเอง การเข้าใจที่แท้จริงจะทำให้เราไม่ต้องกังวลกับผลลัพธ์ภายนอก แต่หันมาสำรวจเหตุในใจ เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งหมด ใจจะไม่หวั่นไหวอีกต่อไป แต่เราสามารถทำให้สภาวะใจเป็นสภาวะที่ยิ่งใหญ่กว่าความสุขและความทุกข์ อยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทัน ไม่ใช่ให้โลกครอบงำใจ แต่ให้ใจควบคุมโลก ผู้มีสติย่อมไม่หลงไปกับอารมณ์ของโลก ในชีวิตทุกสุข เราไม่ได้สิ้นหวัง หากแต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโต ธรรมะคือกระจกสะท้อนใจของเราผ่านทางชีวิตที่มี เมื่อใจสงบและเข้าใจในความไม่เที่ยงของชีวิตทำให้เราไม่หวั่นไหวในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ การเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงทำให้เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ธรรมะสอนให้เราเห็นความจริงของชีวิต และทำให้เรารู้ว่าทุกความทุกข์ไม่ได้เป็นศัตรู แต่มันเป็นครูสอนเราเรียนรู้และเติบโต เมื่อเข้าใจว่าความทุกข์มานำเราสู่การเรียนรู้ เราจะไม่หนีปัญหาอีกต่อไป แต่ยอมรับและเรียนรู้จากมัน การอยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทันทำให้ใจสงบ และเข้าใจว่าความสุขและทุกข์เป็นธรรมชาติของชีวิต ดังนั้นเมื่อมีความทุกข์ เราไม่ควรถูกครอบงำโดยความรู้สึกของความทุกข์ แต่ควรคิดว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ใจที่ไม่เปรียบเทียบทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งที่มีอยู่ และไม่หวั่นไหวในความเปลี่ยนแปลง การฝึกใจให้รู้เท่าทันทำให้ใจสงบ และเข้าใจว่าการต่อต้านหรือหนีปัญหาไม่มีประโยชน์ แต่การยอมรับและเรียนรู้จากมันเป็นทางออกที่ดี เมื่อใจสงบและเข้าใจความไม่เที่ยงทำให้เราไม่หวั่นไหวในเรื่องราวของชีวิต และสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างสงบ การอยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทันทำให้ใจสงบ และเข้าใจว่าการต่อต้านหรือหนีปัญหาไม่มีประโยชน์ แต่การยอมรับและเรียนรู้จากมันเป็นทางออกที่ดี ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง และทำให้เราสามารถอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ ดังนั้นเมื่อมีความทุกข์ เราควรถูกครอบงำโดยความรู้สึกของความทุกข์ แต่ควรคิดว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เมื่อใจสงบและเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต ความสุขและความทุกข์ก็เป็นเพียงความผันผวนตามธรรมชาติ เราไม่ต้องลุ้นหรือหวั่นไหว เพราะความสุขและทุกข์เป็นกระบวนการทางใจ ไม่ได้เป็นความจริงอย่างถาวร เมื่อใจสงบ ความทุกข์ก็ไม่สามารถครอบงำเราได้ การอยู่กับความเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนการเดินทางผ่านป่า ไม่ว่าเส้นทางจะมืดหรือสว่าง เราต้องเดินต่อไปโดยไม่หวั่นไหว เมื่อใจสงบเราก็จะเข้าใจว่าความทุกข์และความสุขเป็นเพียงความผันผวนในชีวิต เราไม่จำเป็นต้องหนีปัญหา แต่อาจกลับไปทบทวนเหตุการณ์ในใจว่าปัญหาเกิดจากอะไร ธรรมะสอนให้เราเห็นว่าความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูสอนให้เรารู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิต การเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิตทำให้ใจสงบไม่หวั่นไหว เมื่อใจสงบเราจะสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกข์เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหนี เมื่อใจสงบเราจะเข้าใจว่าความทุกข์เป็นความผันผวนตามธรรมชาติของชีวิต และสามารถยืนหยัดอยู่ร่วมกับเธอได้อย่างสงบ ผู้ที่มีสติย่อมไม่หลงไปกับอารมณ์ของโลก เขาเข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เป็นความผันผวนในชีวิต เขาไม่เสียเวลาแก้ไขปัญหาในทางตรง แต่กลับมาทบทวนเหตุการณ์ในใจว่าปัญหาเกิดจากอะไร เมื่อเข้าใจเหตุการณ์ในใจ เขาก็จะสามารถรับมือกับความทุกข์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง จึงไม่ต้องลุ้นหรือหวั่นไหว การอยู่กับความเปลี่ยนแปลง คือการเรียนรู้ให้ใจยุติธรรม ไม่ยึดติด ทำให้ใจสงบ เมื่อใจสงบและเข้าใจในความเปลี่ยนแปลง ชีวิตจะไม่ยากลำบาก แต่เป็นประสบการณ์ที่สอนให้เข้าใจถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ในวันที่ใจสติปัญญาเป็นเจ้าของ โลกจะเปลี่ยนจากพิษภัย เป็นพื้นที่ของความสงบ ความสุขและความเข้าใจ ธรรมะคือกระจกสะท้อนใจของเรา ผ่านทางชีวิตที่มี เราจะเห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจน ความทุกข์ไม่ทำลายเรา หากแต่เป็นครูสอนให้เข้าใจและยอมรับ เมื่อใจสงบและไม่หวั่นไหว ความสุขและความทุกข์ก็เป็นเพียงตัวบ่งชี้ของชีวิต
เมื่อใจสงบและไม่หวั่นไหว ความสุขและความทุกข์ก็เป็นเพียงตัวบ่งชี้ของชีวิต ไม่ใช่เป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่ยืนยาว แต่เป็นกระบวนการทางใจที่ทำให้เรารู้จักตนเองมากขึ้น ความสุขอาจทำให้เราสุขุม และความทุกข์อาจทำให้เรารู้สึกตัวเองให้มากขึ้น ทำให้เข้าใจว่าความสุขนั้นมาจากภายในตัวเราเอง การรักษาจิตใจให้สงบเป็นทางออกที่ดีที่สุด การเดินทางผ่านชีวิตเสมือนกำลังเดินผ่านป่าที่มีภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเราจะพบกับแสงสว่าง บางครั้งต้องผ่านความมืดมน แต่เมื่อใจสงบเราจะไม่หลงทางหรือลุ้นรู้สึก เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ เมื่อใจสงบเราจะสามารถจับจุดเริ่มต้นของปัญหา และเข้าใจว่าปัญหาเกิดจากเหตุการณ์ในอดีตหรือปัจจุบัน ไม่ใช่เพราะความสุขหรือทุกข์ของตัวเองทำให้สามารถทบทวนเหตุการณ์ในใจอย่างถูกต้อง และเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระบวนการทางใจ ธรรมะสอนว่าทุกครั้งที่มีปัญหาควรถูกทบทวนเหตุการณ์ในใจทำให้เข้าใจว่าความทุกข์และความสุขเกิดจากเหตุใด ทำให้รู้ว่าความสุขนั้นไม่ได้มาจากการมีของดีๆ แต่เป็นการรับรู้ว่าเรามีสติปัญญาในการเข้าใจตนเอง เมื่อเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลง เราจะสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมั่นใจ ไม่หวั่นไหว ทำให้ชีวิตไม่ยากลำบาก แต่เป็นประสบการณ์ที่สอนให้เข้าใจถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ทำให้สามารถอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ ดังนั้น เมื่อใจสงบและเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราจะสามารถยืนหยัดในชีวิตได้อย่างสงบ ทำให้ชีวิตเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้และเติบโตอย่างสันติสุข เมื่อใจสงบเราจะเห็นความสุขและความทุกข์เป็นแค่ตัวบ่งชี้ของความเปลี่ยนแปลง ไม่ควรถูกครอบงำโดยความรู้สึกเหล่านั้น การเข้าใจความเปลี่ยนแปลงทำให้เราสามารถอยู่กับความไม่เที่ยงได้อย่างสงบ ธรรมะสอนให้เราเห็นว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเราควรถูกทบทวนเหตุการณ์ในใจทำให้เข้าใจว่าความทุกข์และความสุขเกิดจากเหตุใด ทำให้เราไม่หวั่นไหวเมื่อมีความสุขหรือทุกข์ เมื่อใจสงบเราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง การเข้าใจความเปลี่ยนแปลงทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เมื่อใจสงบ เราจะเห็นความสุขและความทุกข์เป็นแค่ตัวบ่งชี้ของชีวิต ไม่ควรถูกครอบงำโดยความรู้สึกเหล่านั้น การเข้าใจความเปลี่ยนแปลงทำให้เราสามารถอยู่กับความไม่เที่ยงได้อย่างสงบ และทำให้ชีวิตเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้และเติบโตอย่างสันติสุข ธรรมะสอนว่าทุกครั้งที่มีปัญหาควรถูกทบทวนเหตุการณ์ในใจทำให้เข้าใจว่าความทุกข์และความสุขเกิดจากเหตุใด เมื่อใจสงบเราจะไม่หวั่นไหวเมื่อมีความสุขหรือทุกข์ และจะเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง การเดินทางผ่านชีวิตเสมือนกำลังเดินผ่านป่าที่มีภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเราจะพบกับแสงสว่าง บางครั้งจะต้องผ่านความมืดมน แต่เมื่อใจสงบเราจะไม่หลงทางหรือลุ้นรู้สึก เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ เมื่อเข้าใจความเปลี่ยนแปลง เราจะสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมั่นใจ ไม่หวั่นไหว ทำให้ชีวิตไม่ยากลำบาก แต่เป็นประสบการณ์ที่สอนให้เข้าใจถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ทำให้สามารถอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ เมื่อใจสงบ เราจะเห็นความสุขและความทุกข์เป็นแค่ตัวบ่งชี้ของความเปลี่ยนแปลง ไม่ควรถูกครอบงำด้วยความรู้สึกเหล่านั้น การเข้าใจความเปลี่ยนแปลงทำให้เราสามารถอยู่กับความไม่เที่ยงได้อย่างสงบ และทำให้ชีวิตเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้และเติบโตอย่างสันติสุข เมื่อเข้าใจความเปลี่ยนแปลง เราจะไม่หวั่นไหวเมื่อมีความสุขหรือทุกข์ทำให้ชีวิตไม่ยากลำบาก แต่เป็นประสบการณ์ที่สอนให้เข้าใจถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ดังนั้นเมื่อใจสงบ เราจะรู้ว่าทุกครั้งที่มีปัญหา เราควรถูกทบทวนเหตุการณ์ในใจทำให้เข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เกิดจากเหตุใด การรู้เท่าทันจะทำให้เรารับรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องหวั่นไหวเมื่อมีความสุขหรือทุกข์ เมื่อเข้าใจและยอมรับความเปลี่ยนแปลง เราจะสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุข ความสงบของใจคือหัวใจสำคัญของการเข้าใจชีวิต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะสามารถอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของชีวิต การเดินทางผ่านชีวิตเสมือนกำลังเดินผ่านป่าที่มีภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเราจะพบกับแสงสว่าง บางครั้งจะต้องผ่านความมืดมน แต่เมื่อใจสงบเราจะไม่หลงทางหรือลุ้นรู้สึก เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ ความเข้าใจนี้ทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมั่นใจ ไม่หวั่นไหว ทำให้ชีวิตเป็นประสบการณ์ที่สอนให้เข้าใจถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ทำให้สามารถอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ
เมื่อใจสงบเราจะไม่หวั่นไหวเมื่อมีความสุขหรือทุกข์ เพราะเข้าใจว่าทุกความรู้สึกต่างๆ ล้วนเป็นกระบวนการของธรรมชาติทำให้เราสามารถมองเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ และไม่ถูกครอบงำโดยความสุขหรือทุกข์แต่ละนาที การเข้าใจว่าทุกความเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติของชีวิตทำให้เราไม่ต้องพยายามยึดถือหรือหลุดพ้นจากความสุขหรือทุกข์ เราจะยอมรับมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ หากความสุขมาเรายอมรับมัน ในขณะเดียวกัน หากทุกข์เข้ามา เราไม่ทำให้ใจวิ่งหนีหรือหลบซ่อน เพราะเข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อใจสงบ เราจะเห็นความสุขและความทุกข์เป็นแค่ตัวบ่งชี้ของความเปลี่ยนแปลง ไม่ควรถูกครอบงำโดยความรู้สึกเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อเกิดปัญหาในชีวิต เราไม่ควรทบทวนเหตุการณ์ในใจเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมองไปถึงเหตุผลที่แท้จริงของปัญหาทำให้เข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เกิดจากเหตุใด ธรรมะสอนเราให้เห็นว่าความสุขและความทุกข์คือทางผ่านของชีวิต ไม่ใช่ปลายทาง เราไม่ควรถูกครอบงำโดยความรู้สึกเหล่านี้ แต่ควรทบทวนเหตุการณ์ในใจ ทำให้เข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไร และเรียนรู้จากมัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่มาของความสุขหรือทุกข์ เมื่อเราสามารถยอมรับและเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราจะไม่หวั่นไหวในชีวิตทำให้เราสามารถปฏิบัติชีวิตได้อย่างมั่นคงและสงบ ไม่ว่าจะเจอความทุกข์หรือความสุข ใจเราจะยังคงสงบ และสามารถค้นพบความสันติสุขในทุกๆอารมณ์ การเดินทางผ่านชีวิตเสมือนกำลังเดินผ่านป่าที่มีภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเราจะพบกับความสุขอย่างสว่างไสว และบางครั้งต้องเผชิญกับความทุกข์ที่มืดมน แต่เมื่อใจสงบเราจะไม่หลงทางหรือลุ้นรู้สึก เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติทำให้ชีวิตเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้และเติบโตอย่างสันติสุข คือการเข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราควรมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของชีวิต ไม่มีอะไรที่ต้องหวั่นไหวหรือกลัว เมื่อเข้าใจความเปลี่ยนแปลง เราจะไม่เพียงแค่ยอมรับมัน แต่จะสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเอง เราจะรู้ว่าชีวิตไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับความสุขหรือทุกข์ แต่เป็นประสบการณ์ที่สอนเราให้เข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต การฝึกสมาธิในการอยู่กับความไม่เที่ยงนั้นทำให้เราสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตได้อย่างสันติ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ ใจที่สงบจะไม่หวั่นไหวเมื่อมีปัญหา เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง เราจึงทำได้แต่ยอมรับและปรับตัวตาม
เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง เราจะไม่เพียงแค่ยอมรับมัน แต่จะสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเอง ทั้งในความทุกข์และความสุข ความทุกข์อาจสอนเราว่า ความสุขได้ไม่ยั่งยืน และความสุขนั้นเป็นโอกาสให้เรียนรู้การปรับตัว เมื่อใจสงบ เราจะไม่ทำให้ปัญหาครอบงำใจ แต่ยอมรับมันอย่างสงบ แล้วมองหาวิธีผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึกๆ หรือการทำสมาธิ เมื่อใจสงบ เราจะเห็นความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สอนเราเรียนรู้และเติบโต ไม่ว่าความสุขหรือทุกข์ เราควรถูกมองว่าเป็นทางผ่านของชีวิต ไม่ใช่ปลายทาง การฝึกสมาธิทำให้เราสามารถอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ ไม่ว่าจะเจอความสุขหรือทุกข์ ใจของเราจะยังคงสงบ และค้นพบความสันติสุขในทุกๆอารมณ์ การเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติทำให้เราไม่หลงทางในความสุขหรือทุกข์ เราจะอยู่กับความจริงในตนเองโดยไม่หวั่นไหว ดังนั้นเมื่อใจสงบ เราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใด ๆ แต่ยอมรับมันอย่างสงบ
การทำให้ใจสงบเป็นการฝึกสมาธิในการอยู่กับความไม่เที่ยงทำให้เราสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตได้อย่างสันติ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะไม่ทำให้ใจวิ่งหนีหรือหลบซ่อน เราจะยอมรับมันอย่างสงบ และเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ การเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระบวนการของชีวิตทำให้เราไม่ต้องพยายามยึดถือหรือหลุดพ้นจากความสุขหรือทุกข์ เราจะยอมรับมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ และเรียนรู้ที่จะปรับตัวตาม
ใจที่สงบจะไม่รีบร้อน ไม่ว่าจะประสบความสุขหรือทุกข์ เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติของชีวิต ทำให้เราสามารถพักผ่อนใจในเวลาที่มีความสุข และทำให้เราไม่รู้สึกถึงความกดดันหรือความทุกข์ในเวลาที่มีทุกข์ การฝึกสมาธิในการอยู่กับความไม่เที่ยงทำให้เราสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างสงบและเป็นธรรมชาติ เราจะไม่รีบให้เหตุเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือพยายามทำให้มันหยุดพัก เพียงแค่ยอมรับมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ ความสงบของใจทำให้เราไม่ต้องสร้างทุกข์เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเจอความสุขหรือทุกข์ เราจะไม่เพิ่มเติมปัญหา โดยการยึดถือหรือต่อต้าน มันทำให้เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอย่างสงบ และใช้มันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เมื่อใจสงบ เราจะไม่ให้อารมณ์ล่าถึงใจ แต่เราจะทำให้ใจล่าถึงอารมณ์ ทำให้เราสามารถควบคุมและจัดการกับอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เราไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ที่รุนแรงหรือสั่นคลอนใจ การฝึกสมาธิในการอยู่กับความเปลี่ยนแปลง ทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง เราจะไม่พยายามยึดถือหรือยืนยันว่าความสุขหรือทุกข์จะยั่งยืน แต่เราจะมองเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ การทำให้ใจสงบทำให้เราสามารถอยู่กับความจริงในตนเองได้อย่างสงบ เราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใดๆ แต่จะยอมรับมันอย่างสงบ และเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ เมื่อใจสงบ เราจะไม่ทำให้ปัญหาครอบงำใจ แต่เราจะยอมรับมันอย่างสงบ และหาวิธีผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึกๆ หรือการทำสมาธิ เราจะไม่พยายามหลบหนีหรือยับยั้งปัญหา แต่เราจะมองมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สอนเราเรียนรู้และเติบโต การทำให้ใจสงบทำให้เราสามารถอยู่กับความจริงในตนเองได้อย่างสงบ เราจะไม่ทำให้ใจวิ่งหนีหรือหลบซ่อน เราจะยอมรับมันอย่างสงบ และเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ ทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างสันติสุข การทำให้ใจสงบทำให้เราไม่ทำให้ปัญหาครอบงำใจ แต่เราจะยอมรับมันอย่างสงบ และหาวิธีผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึกๆ หรือการทำสมาธิ เราจะไม่พยายามหลบหนีหรือยับยั้งปัญหา แต่เราจะมองมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สอนเราเรียนรู้และเติบโต
การทำให้ใจสงบทำให้เราสามารถอยู่กับความจริงในตนเองได้อย่างสงบ เราจะไม่ทำให้ใจวิ่งหนีหรือหลบซ่อน เราจะยอมรับมันอย่างสงบ และเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองอย่างสันติสุข ใจที่สงบเป็นเสมือนสะพานนำเราผ่านความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ทำให้เราสามารถผูกพันในอารมณ์ใด ๆ ได้น้อยลง แม้ในเวลาที่ชีวิตส่งมอบความทุกข์มา เราไม่จำเป็นต้องหลบหนีหรือปฏิเสธมัน แต่จะรับมันอย่างสงบ และหาทางจัดการที่ทำให้ใจสงบได้มากขึ้น การทำให้ใจสงบทำให้เราสามารถอยู่กับความจริงในตนเองได้อย่างสงบ เราจะไม่ทำให้ความสุขหรือทุกข์ครอบงำชีวิตเรา แต่เราจะยอมรับมันอย่างสงบ และมองหาวิธีแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพ การอยู่กับความเปลี่ยนแปลงทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความสุขหรือทุกข์ แต่เป็นประสบการณ์ที่สอนเราเรียนรู้และเติบโต ดังนั้นเมื่อใจสงบเราจะไม่เพียงแค่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง แต่จะสามารถทำให้ชีวิตเป็นประสบการณ์ที่เติบโตอย่างสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะสามารถมองเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ และทำให้ชีวิตของเราเติบโตอย่างสงบและมั่นคง
ใจสงบสุข เราจะรับมันอย่างยอมรับมิใช่ป้องกันหรือทำลาย แต่จัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ การสมาธิในภาวะเปลี่ยนแปลงของชีวิต เพื่อรับมันอย่างสงบ ยอมรับอย่างไม่ต่อต้าน ทำให้ความสุขหรือทุกข์ไม่ครอบงำใจ พร้อมจัดการปัญหาได้มั่นคง การทำให้ใจสงบทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง เราจะไม่พยายามยึดถือหรือยืนยันความสุขหรือทุกข์ แต่จะมองเห็นมันในลักษณะธรรมชาติ เมื่อใจสงบ เราจะไม่ทำให้ปัญหาครอบงำใจ แต่ยอมรับอย่างสงบ หาวิธีผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึกๆ หรือการทำสมาธิ การทำให้ใจสงบทำให้เราสามารถอยู่กับความจริงในตนเองได้อย่างสงบ เราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใดๆ แต่จะยอมรับมันอย่างสงบ และเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ เมื่อใจสงบ เราจะไม่เพียงแค่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง แต่ทำให้ชีวิตเป็นประสบการณ์ที่เติบโตอย่างสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะมองเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ และทำให้ชีวิตของเราเติบโตอย่างสงบและมั่นคง ใจสงบเปรียบเสมือนสะพานที่นำเราผ่านความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใดๆ แต่ยอมรับมันอย่างสงบ และหาวิธีจัดการที่ทำให้ใจสงบมากขึ้น การฝึกสมาธิทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้จำกัดแค่ความสุขหรือทุกข์ แต่เป็นประสบการณ์สอนเราเรียนรู้และเติบโต เมื่อใจสงบ เราจะไม่เพียงแค่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง แต่ทำให้ชีวิตเป็นประสบการณ์ที่เติบโตอย่างสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะมองเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ และทำให้ชีวิตของเราเติบโตอย่างสงบและมั่นคง การฝึกสมาธิทำให้ใจสงบ ทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง และยอมรับมันอย่างสงบ การทำให้ใจสงบทำให้เราสามารถอยู่กับความจริงในตนเองได้อย่างสงบ เราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใด ๆ แต่จะยอมรับมันอย่างสงบ และเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ การฝึกสมาธิและหายใจลึกๆทำให้เราสามารถผ่อนคลายและรักษาจิตใจให้สงบได้มากขึ้น ใจสงบเปรียบเสมือนสะพานนำเราผ่านความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใด ๆ แต่ยอมรับมันอย่างสงบ และหาวิธีจัดการที่ทำให้ใจสงบมากขึ้น การฝึกสมาธิทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้จำกัดแค่ความสุขหรือทุกข์ แต่เป็นประสบการณ์สอนเราเรียนรู้และเติบโต การทำให้ใจสงบทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้จำกัดแค่ความสุขหรือทุกข์ แต่เป็นประสบการณ์สอนเราเรียนรู้และเติบโต เมื่อใจสงบเราจะไม่เพียงแค่ยอมรับความจริงในตนเอง แต่ยังทำให้ชีวิตเติบโตอย่างสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะมองเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ และทำให้ชีวิตของเราเติบโตอย่างสงบและมั่นคง การทำสมาธิทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะไม่พยายามยึดถือหรือยืนยันความสุขหรือทุกข์ แต่จะมองเห็นมันในลักษณะธรรมชาติ การฝึกสมาธิทำให้ใจสงบ และเราสามารถรักษาจิตใจให้สงบได้ในเวลาที่อารมณ์รุนแรง การฝึกหายใจลึกๆ และการทำสมาธิเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการทำให้ใจสงบ ทำให้เราสามารถผ่อนคลาย และรักษาจิตใจให้สงบได้มากขึ้น เมื่อใจสงบเราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใดๆ แต่ยอมรับมันอย่างสงบ และหาวิธีจัดการที่ทำให้ใจสงบมากขึ้น ใจสงบทำให้เราสามารถเจรจาและมีส่วนร่วมในชีวิตอย่างมั่นคง เราจะไม่พยายามปกป้องหรือทำลายความสุขที่มีอยู่ แต่จะรับมันอย่างยอมรับและหาวิธีจัดการที่ทำให้มันเป็นไปอย่างมั่นคง การทำให้ใจสงบยังสอนเราให้เข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง เราจะไม่พยายามยึดถือหรือยืนยันความสุขหรือทุกข์ แต่จะมองเห็นมันในลักษณะธรรมชาติ การทำให้ใจสงบทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะไม่พยายามยึดถือหรือยืนยันความสุข หรือยืนยันความทุกข์ แต่จะมองเห็นมันในลักษณะธรรมชาติ การฝึกสมาธิทำให้ใจสงบ และเราสามารถรักษาจิตใจให้สงบได้ในเวลาที่อารมณ์รุนแรง
ใจสงบทำให้เราสามารถเจรจาและมีส่วนร่วมในชีวิตอย่างมั่นคง เราจะไม่พยายามปกป้องหรือทำลายความสุขที่มีอยู่ แต่จะรับมันอย่างยอมรับ และหาวิธีจัดการที่ทำให้มันเป็นไปอย่างมั่นคง เมื่อใจสงบ เราจะไม่เพียงแค่ยอมรับความจริงในตนเอง แต่ยังทำให้ชีวิตเติบโตอย่างสันติสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทุกข์ เราจะมองเห็นมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ และทำให้ชีวิตของเราเติบโตอย่างสงบและมั่นคง การทำสมาธิทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เที่ยง ทำให้เราสามารถผ่อนคลายและรักษาจิตใจให้สงบได้มากขึ้น เมื่อใจสงบ เราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใดๆ แต่ยอมรับมันอย่างสงบ และหาวิธีจัดการที่ทำให้ใจสงบมากขึ้น การทำให้ใจสงบยังสอนเราให้เข้าใจว่าชีวิตไม่ได้จำกัดแค่ความสุขหรือทุกข์ แต่เป็นประสบการณ์สอนเราเรียนรู้และเติบโต เมื่อใจสงบเราจะมีพลังงานในการเจรจา และมีส่วนร่วมในชีวิตอย่างมั่นคง ไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราจะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใดๆ แต่ยอมรับมันอย่างสงบ และหาวิธีจัดการที่ทำให้ใจสงบมากขึ้น ขอพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบจากช่องจักรวาลพุทธ ตำนานที่โลกไม่รู้ หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ